สนับสนุนโดย Toyota Smart G-Book
ชาวชื่อทุกท่านครับอีกไม่นานแล้วเราก็จะได้มีโอกาสฉลองสงกรานต์กันแล้วหลายท่านออกต่างจังหวัดนะแต่ระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าการสัญจรมันอาจจะแน่นหนามากแล้วบางแยกเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าแยกนี้เป็นหนึ่งแยกที่มีอุบัติเหตุมากที่สุดอย่างที่แยกหนึ่งของเส้นนี้ของจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับเขาบอกว่าต้องระวังให้ดีกับอุบัติเหตุรายวันใครผ่านไปแยกนี้ติดตามให้ดีครับมีโอกาสนองเลือดได้
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยแถวนั้นครับ
คิดว่ารถมายังมาไม่ทันอะไรแบบเนี้ยบางทีก็ข้ามไปเลยบางทีมันก็ชนกัน
อ้าวก็วัดดวงไงพี่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนชนหรือเขาจะชนเราหรือเราจะชนเขาก็ไม่แน่แล้วแต่รถมันก็จะติดแล้วก็จะชนกันบ่อยมากเลยอะค่ะ
ต่างคนต่างมาเร็วกันไม่ยอมกันคือต่างคนต่างไม่มีการ
พฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ดูจะสวนทางกับกฎจราจรที่ตั้งไว้มีให้เห็นอยู่ทุกวันจนเป็นที่มาของอุบัติเหตุรายวันที่คนแถวนั้นเห็นจนชินตา สี่แยกแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนในตัวเมืองจังหวัดพิจิตรที่มีคนสัญจรไปมาพลุกพล่านเนื่องจากเป็นถนนหลักของการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญของเมืองนี้โดยเฉพาะศูนย์ราชการยิ่งในเวลาช่วงเช้าและช่วงเย็นการจราจรจะติดขัดอย่างหนักแต่ที่สำคัญสี่แยกออมสินของตัวเมืองพิจิตรแห่งนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรที่คอยให้สัญญาณผู้ขับขี่จึงทำให้การขับขี่ของผู้ที่ผ่านไปมาต้องวัดใจกันเองว่าใครจะหยุดหรือว่าใครจะข้าม การจราจรที่พลุกพล่านเช่นนี้ทำให้ทีมงานเกิดข้อสงสัยทำไมเมืองพิจิตรจึงไม่สร้างสัญญาณไฟจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้ได้ แต่จากการสอบถามข้อมูลจากหน่วยงานที่ดูแลถนนสายนี้ซึ่งก็คือเทศบาลเมืองพิจิตร จึงได้คำตอบมาอย่างชัดเจนถึงสาเหตุของการไม่มีไฟจราจรโดยสาเหตุที่แท้จริงนั้นเมื่อก่อนเคยมีสัญญาณไฟจราจรคอยควบคุมการจราจรตรงจุดนี้แต่ที่ต้องล้มเลิกไปเพราะว่าประชาชนเรียกร้องให้ยกเลิกสัญญาณไฟจราจรตรงจุดนี้เพราะว่ามันคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้การจราจรติดขัดอย่างมาก
คือแยกแต่ละแยกมันใกล้กัน แยกออมสินก็ติดกับแยกกับอนุบาล เนี่ยไม่ถึงร้อยเมตร เมื่อก่อนเรามีหมดเลยนะ พอทางนี้มาติดอ่าไฟเขียวได้แล้วปึกอ่ามาติดไฟแดงนี่แล้วอ่าอันนี้ไฟเขียวได้แล้วไปติดไฟแดงตรงนู้น โอ้ยขับแป๊บเดียวติดอีกแล้วแล้วในที่สุดเราก็เอาออกแต่ก็เพิ่มไฟกระพริบให้ เพิ่มไฟกระพริบเพื่อเป็นสัญญาณว่าเอ้ยนี่สี่แยกนะยามค่ำคืนก็ดี หรือในเวลากลางวันก็จะเห็นอยู่แล้วไฟกระพริบเพื่อชะลอความเร็ว
นอกจากการไม่มีสัญญาณไฟจราจรของแยกนี้และการขับขี่ที่แหกกฎจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนน อีกสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนั่นก็คือทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ไม่ดี เนื่องจากกำแพงที่ตั้งอยู่บริเวณแยกแห่งนี้ตั้งบังการมองเห็นของรถอีกด้านจึงทำให้ไม่เห็นรถที่มาจากด้านอื่นๆซึ่งก็ทำให้เกิดการชนกันได้ง่ายขึ้นฉะนั้นการเลี้ยวซ้ายขวาหรือแม้แต่การข้ามแยกก็มักเกิดอันตรายและส่งผลให้การตัดสินใจของผู้ขับขี่นั้นผิดพลาดอยู่เสมออีกหนึ่งทางแก้ที่สำคัญก็คงต้องมาจากการที่เราต้องระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนเส้นนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียและเกิดอันตรายได้
โหต้องบอกว่าเห็นใจคนพิจิตรมากเลยนะคะ
อืม
นี่ขับกันแบบใช้ฝีมือล้วนๆลุ้นกันนะคะแบบปาดกันปั๊บปั๊บปั๊บนะคะอ่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวกันไปในจังหวัดค่ะ
<laughs> วัด วัดใจ วัด และเพื่อเป็นการเตือนภัยการขับขี่และอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนได้ในช่วงนี้นะครับปิดท้ายช่วงสามกับสกู๊ปสร้างความเข้าใจอันตรายเป็นศูนย์ครับจากกรมการขนส่งทางบกกับเรื่องราวของรถทัวร์หลับในเตือนภัยไว้สำหรับใครที่กำลังจะนั่งรถทัวร์ไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้ด้วย
ค่ะหลังจากนั้นเราจะพักโฆษณาและกลับมาคุยกันเรื่องฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงต่อไปค่ะ
สร้างความเข้าใจอันตรายเป็นศูนย์ สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก เหตุรถทัวร์พุ่งชนขอบทางแล้วพลิกคว่ำทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง สี่สิบหก รายในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางด่วนศรีสมาน ใกล้ทางลงเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี รถทัวร์คันนี้ได้พาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านตะกรุดไผ่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางออกจากโรงเรียนตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาเพื่อมาทัศนศึกษาที่วัดพระแก้วในกรุงเทพ เมื่อเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุรถได้เกิดเสียหลักพุ่งชนขอบทางด่วนเข้าอย่างจัง และเกิดพลิกคว่ำครูดไปกับถนนนับสิบเมตรทำให้ครูและนักเรียนได้รับบาดเจ็บถึง สี่สิบหก ราย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำคนขับรถทัวร์คันนี้ซึ่งได้ให้การว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุได้รู้สึกวูบเหมือนกับหลับในรถได้พุ่งชนขอบทางตนเองจึงได้พยายามหักหลบจนรถเกิดการพลิกคว่ำกลางถนนและมีผู้บาดเจ็บดังกล่าว
จากการตรวจสอบเนี่ยคนขับ เสพยาบ้ามา ในร่างกาย มีสารแอมเฟตามินแล้วเกิดอาการหลับในจึงเป็นสาเหตุให้รถเสียหลักไปชนราวปูนและพลิกคว่ำดังกล่าว อัตราโทษก็ตามกฎหมายก็ สูงสุดสิบปี
อันดับแรกเลยต้องทำร่างกายให้แข็งแรงก่อนขับรถระยะทางไกลนอนหลับให้เพียงพอนะครับเมื่อขับไปแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆอย่าฝืนครับหลับเลยหาที่จอดให้ใกล้ที่สุดแล้วก็หลับสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหลังจากนั้นแล้วตื่นขึ้นมาขับต่อได้ ตรงนั้นจะทำให้มีความปลอดภัยสูงสุดครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้กรมการขนส่งทางบกฝากเตือนประชาชนเรียกใช้บริการรถทัวร์ครั้งใดอย่าสนใจแต่เรื่องราคาให้หารถที่มีมาตรฐานคนขับรถรู้เส้นทางกรมการขนส่งระบุว่าอุบัติเหตุจากรถทัวร์ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่ชำนาญเส้นทางเป็นสำคัญ ดังนั้นก่อนใช้บริการรถทัวร์ต้องดูให้ดีมีมาตรฐานโดยเฉพาะรถทัวร์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งหรือมาตรฐานคิวจากกรมการขนส่งทางบกเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมการใช้บริการรถโดยสารไม่ประจำทางงานการขนส่งไม่ประจำทางด้วยรถโดยสารกรมการขนส่งทางบก ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า สอง หนึ่ง ขอขอบคุณกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก ตบท้ายด้วยคลิปขำขันกับจุดจบของชายหื่น